เฮ้ย <laughs> ว้าเสียมินตัน
ทำหัวใจให้ดูหน่อยทำหัวใจ
เสียมินตันทำยังไง
หัวใจ
เสียมินตันเสียมินตันเสียมินตัน เดี๋ยวจะไปลงคลิปยาวนี่ เสียมินตันเสียมินตัน บ้านเสียมินตัน
มาเข้ามาเร็วเหม็นทินเนอร์เร็ว
เสียมินตัน โอ้ยเนาะ เฟื่องฟ้าสวยๆ โอ้อันนั้นบ่อ่านทุเรียนน่ะ
ตาทุเรียนเหรอ
บ่หาแนวมุงให้เพิ่นบ่ บ่เป็นหยังช่วงนี้แม่นบ่ บ่ได้เอาสแลนมามุงบ่ ทุเรียนทุเรียน บ้านมุนินทรปลูกทุเรียน ปลูกมื้อใดนี่
ฮะ
ปลูกมื้อใด
ปลูกวันที่ ได้อาทิตย์นึงแล้ว
อ๋ออาทิตย์หนึ่งแล้ว
ไอ้นั่นผู้ปลูกเศร้านั่นน่ะ
อัน
ไอ้มะเงาะ
เงาะบ่เงาะหยัง
ฮะ
เงาะโรงเรียนหรือเงาะหยังล่ะ
ไอ้ผมอ่านเป็นเงาะโรงเรียน
บ่ ปลูกเงาะ มื้อเช้านี้ สิได้เป็นฮ่มหม้องนั่ง ได้กินลูกพร้อม
นี่กำลังจัดแต่งกำลังแต่ง
จัดแต่งหม่อง
กำลังจัดพื้นที่ปรับพื้นที่ยังไม่สมบูรณ์
สวยงามสวยงามกำลังอันนั้นโอ้หมกม่วงลาวก็ดี ครับท่านผู้ชมอยู่ใกล้วิหาร ไม้ประดับไม้ดอกไม้ผล
ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน นี่ต้นมะพร้าวน้ำหอมหอมเนี่ย
ใช่ ปลูกแล้วบ่ล่ะ
อันนี้เห็นดิ
ใช่ล่ะ
นะครับ
โอ้ พร้าวน้ำหอม
นี่
เออ
มะพร้าวน้ำหอม
เอาบ่ได้ปลูกนอนบ่หรือมันตั้งขึ้นแล้ว
นอนแล้วอยู่ท่านี่แหละครับ
มันตั้งขึ้นแล้วบ่
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ
ตอนปลูกที่แรกไหม
ตอนแรกก็
บ่ได้นอน
บ่มันมาท่านี้เขาเอาท่านี้เลยบ่ได้นอนแต่มันขึ้นแล้ว
อ๋อ เออ เขาเอาอัน
เขานอนบ่ได้มันสิไปทางกำแพง
เนี่ย สีกอันนี้ออกให้มันอันนั้น
ครับครับแต่งอยู่ครับนี่
นี่ ให้มันงะออกนี่
อันนี้เพิ่งปลูกได้1 เดือน2 เอ้ย 2 เดือนกว่า
โอ้ย สบายแล้วนี่มันใหญ่แล้วมี
พอ
สบายเลย มันสิเตี้ย
มะพร้าว
เออพร้าวน้ำหอมแล้ววะเออน้ำหอมเตี้ย
ครับมะพร้าวน้ำหอม
คักๆอันนี้มันหยัง ไอ้ฝรั่งอันนั่น
กำลัง
อิหยังเกาะ บ่แม่นกิมจูเนาะ
บ่แม่นกิมจู
อันไส้แดงที่ว่าบ่
แม่นครับ
เออ
ที่ไอ้
ไส้แดงไส้แดง
เอา มีเบียร์
อยู่หน้าใหญ่ไว้อันนี้ก็ดีโอ
ตัดไว้เลยครับตัดเพื่อมันแคะ
้ อืม
มะละกอ
ให้มันใหญ่เนาะอยู่บ่ให้มันสูง ให้มันแก่ตลอด
ผมกำลังแต่งใบ
กำลังขึ้น
ตัดใบเนี่ยมันทนมันจะเป็นเชื้อราถ้าบ่ตัดปุ๊บนี่มันจะเป็นเชื้อรา
อืม เออแม่นเด้อ
เชื้อราจะกินใบนี่ต้องแต่งต้องตัดทิ้งเลยให้มันเหลือแค่ยอด
ยามนี้ เออๆๆเออๆ
แต่มันจะเป็นดอก
อันนี้บ่ที่ว่ามันหล่นเอาต้นใดที่ว่ามันหักลงน่ะ
ฮะ
บักฮุ่งหล่นลงหลายๆต้นใดล่ะ
ต้นนั่นครับ
บ่ นั่น
มัน หลายเกิน
โอ
ต้อนนี้มันบางแล้วล่ะแต่ว่าก่อนหลาย
เออแต่ก่อนมันหลาย
อันนี้ครับ
ขึ้นมา
ต้นนี้
อืม
นี่กำลังสุก
อ้าวบักฮุ่งหยังคือเป็นใบแนวนี้หึ
อันนี้เป็นบักฮุง
ฮะ เอ๊
น่าจะเป็น
พันธุ์หยังวะ
พันธุ์แขกดำผสมไอ้
โอ้มันอยากเป็นคือบักฮุ่งอัน บักฮุ่งน้อยบักฮุ่งอยากอันนั้นเนาะอันที่เป็น
บักฮุ่งไอ้บ้านเฮาเพิ่นเขาว่าบ้านเฮาเอิ้นบักฮุ่งหมูไอ้สิหยังก็พันธุ์หมูสี
พันธุ์หมูสี อ้อนะครับบักฮุ่งใบ อ้าวผู้รู้ทั้งหลายเกจิอาจารย์ แต่อันนี้พอรู้อยู่ใบมันเนี่ย
อันนี้
เออ
อันนี้
บ่แม่นตัวเอามาแต่เรือนน่ะบ่ตัวนี้
บ่ครับอันนี้ปลูก
บ่ตัวใด
ปลูกมาแต่เรือนตัวนั้น้
โอ ตัวนั้นบ่ที่ว่าอัน
ครับครับ
นั่นเพิ่นซื้อมาอันนั้นน่ะ อ๋อบักฮุ่งบักฮุ่ง
ฝนตก
อา เออนะครับ
นะฝนลิ้น
เยี่ยมสวนบ้านมุนินทรนะครับปลูกไม้เยอะแยะ
เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้
ไม้ประดับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ทั้งนั้น
มะเขือ
ผสมผสาน
เขือกำลัง
มะเขือเปราะ
ครับเขือ
เขือเปราะเขือแหล่
ม่วงมะเขือม่วง
เออมันยาวเหรอวะหรือมันสั้นอันนี้ แบบยาวหรือแบบสั้นบ่นี่เออแบบสั้น
ฮะแบบสั้นแบบสั้น แบบเปาะ
ถ้าเป็นแบบยาวก็มีเนาะ
ครับ
อืม อ้าวได้การได้การได้การ เยี่ยมชมเยี่ยมชม ตัวนี้แหล้วกำลังฮิตแท้ๆผู้ใดก็อยากไปแท้
ลองเป็นการทดลองปลูก
เออลองเนาะ
ครับลองทดลอง
คัน เฮารู้จักแล้วสิได้อันนั้น
ครับ
อันนี้ก็ว่าสิเอาไปมันคือกลางแจ้งแท้เขาบอก
หลายคนว่าปลูกบ่ได้ผมสิลองปลูกเบิ่ง
<laughs> เออๆ อ้าวขอบคุณสำหรับบ้านมุนินทรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ